สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในวันนี้นะคะ ก็จะเรียนเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นความรู้พื้นฐานที่นักเรียนจะต้องนำไปใช้ในการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คือ อะไร มันเป็นกระบวนการที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขานำมาใช้ในการศึกษาค้นคว้านะคะ ในการหาความรู้ในการสืบเสาะหรือการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย 14 ทักษะนะคะ 14 ทักษะนี้จะแบ่งเป็นทักษะพื้นฐานกับทักษะขั้นสูงนะคะ ทักษะพื้นฐาน 8 ทักษะแล้วก็ทักษะขั้นสูง 6 ทักษะนะคะ อันนี้ข้อมูลจากสสวทนะคะ มาทักษะแรกค่ะที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ ทักษะการสังเกตนะคะ ทักษะการสังเกตเนี่ยเป็นการใช้ประสาทสัมผัสนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าหลายๆอย่างรวมกันเนี่ยเข้าไปสัมผัสโดยตรงกับวัตถุหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะคะ โดยจุดประสงค์ก็คือจะหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้น เกี่ยวกับรายละเอียดสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แต่ว่ามีข้อสำคัญก็คือเราจะต้องนี่ค่ะ ไม่ใส่ความคิดเห็นของผู้สังเกตลงไปด้วยนะคะ ข้อความคิดเห็นส่วนตัวอย่างเช่น kru champ เนี่ยจะบอกว่า ลักษณะเทียนไขสมมติเทียนไขอันนี้ เหมือนดินสอ คล้ายดินสอ หรือสิ่งหนึ่ง สวยหรือไม่สวย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของ kru champ เอง ดังนั้นเราจะไม่ใส่ความคิดเห็นของผู้สังเกตลงไปด้วยนะคะ จะเป็น รายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้นเลยนะคะ ที่ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 มีอะไรบ้าง ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ ประกอบไปด้วย การมองเห็นก็คือ ทางตาเนาะ การได้กลิ่นนะคะ ทางจมูก การลิ้มรส การชิมรสเนี่ยทางลิ้น เพราะว่าที่ลิ้นเราเนี่ยจะมีปุ่มรับรสอยู่นะคะ แล้วก็ การได้ยินทางหู แล้วก็การสัมผัสนะคะ ทางผิวหนังทางกายนั่นเองนะคะ ภาษา เขาก็จะใช้คำว่า five senses นะคะ ก็คือ sight คือการมองเห็น hear คือการได้ยิน smell คือการดมกลิ่นนะคะ taste คือการชิมรส แล้วก็ touch คือการสัมผัสนั่นเองค่ะ ทีนี้การสังเกตโดยการดมกลิ่นนะคะ ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยการดมกลิ่นเขาเนี่ยจะไม่ใช่การดมตรงๆนะคะ เพราะว่าอย่างบางอย่างมันอาจจะมีไอระเหยนะคะ ซึ่งเป็นอันตรายกับร่างกายเราได้ เขาก็จะดมโดยการแบบนี้ค่ะ อันนี้ครูมีของเหลวนะคะ ใส่บีกเกอร์ไว้ เวลาเขาดมเขาก็จะพัด เอาไอแบบนี้ นะคะ ก็จะพอได้กลิ่น นี่คือการสังเกตโดยวิธีการดมกลิ่นนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างการสังเกตนะคะ คุณครูก็จะมี เทียนไข นะคะ มีภาพเทียนไข ก่อนจุดเทียนนะคะ ก่อนจุดเทียน ลักษณะเทียนไขที่นักเรียนสังเกตได้นะคะ โดยใช้ประสาทสัมผัสเนี่ย อันนี้เทียนเนี่ยเราก็จะไม่ใช้การชิมถูกไหมคะ นักเรียนก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยว่าการสังเกตเนี่ย ประสาทสัมผัสทั้ง5เนี่ยเราสามารถใช้ประสาทสัมผัสอะไรได้ อย่างเหมาะสม แล้วก็อะไรที่มันจะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา เราก็จะไม่ควรทำนะคะ ก่อนจุดเทียนเนี่ยค่ะ เทียนลักษณะก็คือเป็นสีขาว ใช่ไหมคะ เป็นแท่งทรงกระบอกนะคะ ไส้เทียนสีขาว หรือใครอาจจะสามารถละเอียดสังเกตละเอียดกว่านี้ก็คือ ผิวเรียบจับแล้วลื่นมืออย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนขณะจุดเทียน มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมคะ การจุดเทียนสิ่งที่นักเรียนสังเกตได้ก็คือ ลักษณะไส้เทียน ลุกถูกไหม้เป็นสีดำเห็นไหมคะ เปลวไฟที่ได้มีสีเหลือง มีความร้อนเกิดขึ้นนะคะ มีควันสีดำ อันนี้คือ สิ่งที่นักเรียนสังเกตได้ขณะที่จุดเทียนนะคะ ค่ะ ต่อไป หลังจุดเทียน มีลักษณะเป็นอย่างไร ก็คือ มีลักษณะทรงกระบอกสีขาวเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามีน้ำตาเทียนนะคะ แล้วก็ไส้เทียนสีดำนะคะ ต่อไปอันที่2ค่ะ ทักษะการวัด ทักษะการวัดเนี่ย ในทักษะการวัดทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะการวัดความยาวหรือว่าความกว้างเท่านั้นนะคะ แต่มันจะประกอบไปด้วยหลายๆอย่างเนี่ยเราจะดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ทักษะการวัดเนี่ย เราจะต้องมีเครื่องมือในการวัดนะคะ ซึ่งเครื่องมือเนี่ยเราจะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมแล้วก็ใช้อย่างถูกวิธีด้วยนะคะ เวลาเราวัดมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลออกมาเป็นตัวเลขนะคะมาดูอันแรก มือวัดความยาวค่ะ ที่นักเรียนคุ้นเคยที่สุดก็คือไม้บรรทัดถูกไหมคะวัดความยาวความกว้างต่างๆหรือจะเป็นสายวัดตัวในการวัด รอบตัวของเราอาจจะวัดรอบเอวอย่างเงี้ยใช้ไม้บรรทัดมันก็ไม่เหมาะถูกไหมคะเราก็จะใช้สายวัดตัวที่มันสามารถโค้งไปกับรอบเอวเราได้นะคะส่วนการวัด ขนาดของมุมก็จะใช้ไม้โปรเทคเตอร์อันนี้นักเรียนอาจจะยังไม่เคยใช้นะคะ สายวัดชนิดตลับหรือว่าพวกไม้เมตรต่างๆนี้ก็คือเป็นการวัดนะคะ ค่ะฝึกทักษะการวัดกันสักนิดหนึ่งนะคะการวัดเนี่ย เวลานักเรียนวัดนักเรียนจะต้องเอาปลายด้านหนึ่งนะคะให้ตรงขีดตำแหน่งเลขศูนย์ จะไม่ได้ติดปลายไม้บรรทัดตรงนี้นะจะต้องเริ่มที่ตำแหน่งเลขศูนย์นะคะแล้วก็ดูวางในแนวตรงนะคะและสุดท้าย นักเรียนก็ดูซิว่าปลายอีกข้างหนึ่งมันไปที่สุดที่เท่าไหร่อย่างนี้ก็คือ8เซนติเมตรอย่างนี้ก็คือภาพนี้ก็คือ9เซนติเมตรนะคะนักเรียนก็ลองใช้ไม้บรรทัดของนักเรียนนะคะวัดความยาวของดินสอของนักเรียนนะคะแล้วก็ดูซิว่า ได้ความยาวเท่าไหร่นะคะอันนี้ครูว่านักเรียนน่าจะวัดได้อยู่แล้ว ต่อไป ค่ะเครื่องมือวัดอุณหภูมินะคะเครื่องมือวัดอุณหภูมิเนี่ย มันก็ประกอบไปด้วยหน้าตาหลากหลายนะคะอันนี้ก็จะเป็น เครื่องมือที่ใช้วัดอุณหภูมิทั่วๆไปก็คือนี่อันนี้ค่ะ นี่ นะคะอันนี้เรา ก็จะเรียน การใช้จริงๆในเรื่องของอากาศคือการวัดอุณหภูมิของอากาศนะคะเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการใช้อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วน บางอันเทอร์โมมิเตอร์ที่อันนี้เขาติดผนังบ้านไว้ดูอุณหภูมิของอากาศทั่วไปนะคะก็จะมี2หน่วย อันนี้เป็นองศาเซลเซียสตัว F นี่คือในหน่วยขององศาฟาเรนไฮต์นะคะหรือที่เราเรียกว่าประหลอดวัดไข้อันนี้ต้องสัมผัสส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายอย่างเช่นไปเสียบรักแร้นะคะ หรือเดี๋ยวนี้นักเรียนจะคุ้นชินมากเพราะว่าอะไรช่วงนี้ ไปไหนก็ต้องเจอแบบนี้ถูกไหมคะมันจะเป็น เครื่องมือเป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรดนะคะอันนี้ก็คือไปจ่อใกล้ๆสิ่งที่เราต้องการวัดก็คือศีรษะหรือว่าฝ่ามือของเรานะคะ ก็ทำอันนี้เป็นดิจิตอลก็คือขึ้นเป็น อุณหภูมิเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยนะคะอันนี้ก็มีความสะดวกมากขึ้น ส่วนเครื่องมือที่ใช้วัดมวลและน้ำหนักคือชั่งน้ำหนักนั่นแหละ ที่นักเรียนเห็นบ่อยๆก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหมคะเป็นเครื่องชั่ง อันนี้ก็จะได้หลายกิโลกรัมหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างแม่ค้าหรือคนทำขนมเนี่ยเขาก็จะคุ้นกับอันนี้เพราะว่ามันจะเป็นในหน่วยกรัมก็จะละเอียดมากขึ้นเวลาชั่งส่วนประกอบนะคะของอาหารอย่างเงี้ย อันนี้ ตามโรงพยาบาล ที่เวลาชั่งน้ำหนักเราขึ้นไปยืนได้เลย แล้วก็อ่านเลยว่าน้ำหนักของเราที่ชั่งได้เนี่ยเท่าไหร่ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ แบบดิจิตอลส่วนอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องชั่งสปริงค่ะ เครื่องชั่งสปริงนะคะ ก็จะมีลักษณะนี้ เครื่องชั่งสปริง ก็จะมีตัวเลขนะคะ มีตัวเลข แล้วก็มีขอสำหรับเกี่ยว สมมุติว่าครูต้องการชั่ง น้ำหนักของสบู่สองก้อนนี้ครูก็จะใส่ถุงที่มันเกี่ยวได้ แล้วก็มาห้อยตรงนี้ ค่ะ แล้วก็อ่านจากตัวเลขตรงนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเวลาไปเรียนที่โรงเรียนเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ นักเรียนจะได้เห็นมองเห็นมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็น เครื่องมือวัดปริมาตรหรือว่าความจุนั่นเองก็จะมีหลายอย่างนะ อย่างเช่นบีกเกอร์นะคะบีกเกอร์ก็จะมีปริมาตรบอกเล็กใหญ่ต่างกัน ก็จะมีหลายขนาด อย่างเช่นอันนี้ นะคะเป็นบีกเกอร์ขนาดเล็กหน่อย นะคะ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็มี นะคะมีหลายขนาดนะแต่ละขนาดก็จะมีขีดปริมาตรบอกว่า ปริมาตรเท่าไหร่นะคะ ส่วนของเหลวในบีกเกอร์นี้ก็มีปริมาตร 150 มิลลิลิตรนะคะ นอกจากนี้ก็จะมี ขวดแก้วรูป คู่ นี่ค่ะ วัดปริมาตรเหมือนกันนะคะวัดปริมาตรเหมือนกันก็มีขีดอันนี้ 500 มิลลิลิตรนะคะ กระบอกตวง ก็จะใช้วัดปริมาตรของเหลวนี่ค่ะ กระบอกตวง นี่ค่ะ ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะนี่จะใส่ของเหลวเนาะเป็นความจุก็คือปริมาตรนั่นเองนะคะ ต่อ ค่ะเครื่องมือวัดความเป็นกรดเบสนะคะความเป็นกรดเบสหรือเราเรียกว่าค่า pH นะคะ ถ้าเป็น ทั่วไปเนี่ยจะใช้กระดาษลิตมัสซึ่งกระดาษลิตมัสจะมี2สีก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะถ้า ไปจุ่มแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นกรด จะเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีแดง แต่ถ้าเป็นเบสหรือเป็นด่างเนี่ยจะเปลี่ยนสีจาก สีแดงเป็นสีน้ำเงินนะคะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีการ พัฒนาเนาะ วัดได้ละเอียดมากกว่าเดิมนะคะก็จะเป็นการใช้กระดาษ Universal Indicator นะคะอันนี้สามารถ เทียบสีแล้วก็บอกเป็นตัวเลขได้เลยนะคะ อันนี้ก็ครูมีตัวอย่างให้ดูเป็นแบบนี้ นี่ นะคะ มีแถบสี เนาะ เดี๋ยวนี้เป็นสารละลายเป็นของเหลวก็มีนะคะ และทีนี้เวลาการใช้งานเราก็จะดึงแถบกระดาษตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็ไปจุ่มกับสิ่งที่เราต้องการวัด ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ ไปเทียบกับแถบสี เราก็จะรู้ว่า pH ค่าความเป็นกรดเบสเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ก็ค่า pH เนี่ยจะเริ่มจาก1ถึง14นะคะ7เนี่ยเป็นกลาง น้อยกว่า7เป็นกรด มากกว่า7เป็นเบสนะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูนะคะ แต่ว่ามีสะดวกกว่านี้อีกก็คือเป็น pH meter จุ่มลงไปแล้วมีตัวเลขขึ้นได้เลย อันนี้ก็สะดวกไปอีก เดี๋ยว kru champ จะทำให้ดูนะคะ การทดสอบความเป็นกรดเบสโดยใช้กระดาษ Universal Indicator นะคะ ก็จะมีตัวอย่างของเหลว2อย่างค่ะ ก็คือน้ำส้มสายชูอันนี้กับยาธาตุน้ำแดงนะคะ ก็ทดสอบเลย เราก็จะ ใช้กระดาษ Universal Indicator นะคะ จุ่ม น้ำส้มสายชูก่อนนะคะ นี่ ส้มสายชูตอนนี้ ก็ เห็นไหมคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนสี นะคะ จะเริ่มเปลี่ยนสี จากเดิมสีเหลืองเริ่มเป็นสีออกแดงๆ จากนั้นเราก็จะไปเทียบกับ แถบสี ในนี้ ว่า ใกล้เคียงกับสีไหนนะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ย มันจะใกล้เคียงกับ เลข2นะคะ ใกล้เคียงกับเลข2ก็คือ สีนี้ นะคะ สีนี้ ดังนั้นน้ำส้มสายชูก็มีค่า pH เท่ากับ2ก็คือมีค่าความเป็นกรดนั่นเอง เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไป ก็คือยาธาตุน้ำแดง เคยกินไหมคะ เวลาปวดท้องใช่ไหม มาหาครูห้องพยาบาลคุณครูขาปวดท้อง ยาธาตุน้ำแดงจะเป็นกรดหรือเป็นเบส จุ่มแล้ว นี่ค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมคะ เป็นสีอะไรเอ่ย ไม่ใช่ตรงนี้ จะเป็นสีออกสีเขียว เห็นไหมคะ สีเขียว เราก็จะมาเทียบแบบเดิมเลย เทียบกับ นี่ ตรงนี้ ลองวัดแล้วเทียบแล้วนะคะ จะใกล้เคียงกับ pH เท่ากับ 10 คือสีนี้ นี่เห็นไหมคะ เท่ากับ 10 แสดงว่า ยาธาตุน้ำแดงก็มีความเป็นเบสนะคะ มีค่า pH เท่ากับ 10 อันนี้ก็เป็นการวัดความเป็นกรดเบสอย่างง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นการวัดกระแสไฟฟ้านะคะ การวัดกระแสไฟฟ้าเครื่องนี้แอมมิเตอร์นะคะ วัดกระแสไฟฟ้า แต่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีอุปกรณ์ที่พัฒนาไปอีก ก็คือว่า ในหนึ่งเครื่องสามารถวัดได้หลายอย่าง เขาเรียกว่ามัลติมิเตอร์นะคะ ต่อ ไปค่ะ ทักษะที่ 3 ก็คือทักษะการคำนวณนะคะ การทักษะการคำนวณนี้ เป็นการนำค่าที่ได้จากการสังเกตเชิงปริมาณ หรือว่าการวัดหรือการทดลองที่เป็นตัวเลขเนี่ยค่ะ มาคิดคำนวณโดยการอาจจะเป็นการบวก การลบ การคูณ การหาร หรือว่าการหาค่าเฉลี่ย หรือวิธีการอื่นๆนะคะ แล้วก็เอาค่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์ต่อไปนะคะ ซึ่งทักษะการคำนวณอันนี้ครูจะไม่ได้สอนแบบการบวกลบคูณหาร เพราะว่านักเรียนเรียนในวิชาวิทยาคณิตศาสตร์อยู่แล้วนะคะ คุณครูก็จะให้ดูตัวอย่างของการนำไปใช้ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ อย่างเช่น การวัดอุณหภูมิของ อุณหภูมิภายนอกห้องเรียนกับภายในห้องเรียน สมมุติว่าวัดภายนอกห้องเรียนได้เนี่ย 35 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิภายในห้องเรียนได้ 28 องศาเซลเซียส อยากทราบว่า 2 บริเวณนี้มีอุณหภูมิต่างกันกี่องศาเซลเซียสนะคะ เขาก็จะ เอาอุณหภูมิ 2 อย่างนี้ 2ตัวนี้มา คิดคำนวณโดยการลบกัน เราก็จะได้ว่า 2 อุณหภูมินี้ 2ที่นี้ 2 บริเวณนี้มีอุณหภูมิต่างกัน 7 องศาเซลเซียสนะคะ ต่อไปทักษะที่ 4 ก็คือทักษะการจำแนกประเภท ทักษะการจำแนกประเภทพูดง่ายๆก็คือเป็นการจัดกลุ่มหรือการแบ่งออกเป็นพวกๆ แต่หลักของมันก็คือจะต้องมีเกณฑ์สำคัญในการแบ่งนะคะ นักเรียนจะต้องมีเกณฑ์ก่อนว่านักเรียนจะใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่ง มาดูตัวอย่างกันดีกว่า มี สัตว์อยู่กี่ชนิด 6 ชนิดค่ะ มีสุนัข มีงู ยีราฟ เสือ ปลา แล้วก็นก ให้นักเรียนจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตต่อไปนี้ นักเรียนก็ต้องคิดแล้วว่า เอ๊ะ เราจะใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งประเภทดีนะคะ อันแรก จะลอง ใช้เกณฑ์มีขากับไม่มีขา เราก็จะแบ่งเป็นกลุ่มที่ 1 เป็นสัตว์ที่มีขา และกลุ่มที่ 2 คือเป็นสัตว์ที่ไม่มีขา ก็จะแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มดังนี้นะคะ สัตว์ที่ ขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสุนัข ยีราฟ นก แล้วก็เสือ ส่วนกลุ่มที่2ก็คือเป็นสัตว์ที่ไม่มีขานะคะ เป็นสัตว์ที่ไม่มีขาก็คือปลากับงูมีอยู่2ชนิดนะคะ อันนี้คือเกณฑ์คือมีขากับไม่มีขา เปลี่ยนใหม่ไม่เอาเกณฑ์นั้นแหละ เป็นเกณฑ์อื่นได้ไหม ได้ เอาเกณฑ์การบิน ก็จะแบ่งเป็นสัตว์2อย่างก็คือสัตว์ที่บินได้อยู่ในกลุ่มหนึ่งกับสัตว์ที่บินไม่ได้อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ สัตว์ที่บินได้มีอะไรบ้างก็คือนก สัตว์ที่บินไม่ได้ก็คือสุนัข ยีราฟ ปลา งู แล้วก็เสือนะคะ อันนี้สัตว์เหมือนกันเลย สัตว์ชุดเดิมเลย 6 อย่าง แต่ใช้เกณฑ์ในการแบ่งแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็จะแบ่งกลุ่มได้ไม่เหมือนเดิมเนาะ ตามลักษณะตามเกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นนะคะ ถามว่าเกณฑ์อื่นๆอีกได้ไหม ได้ อย่างเช่น อาหารที่กิน หรือแหล่งที่อาศัยอยู่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่สำคัญคือนักเรียนจะต้องมีเกณฑ์ในการแบ่ง ทักษะสุดท้ายนะคะก็คือทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลาแบ่งออกเป็น2อย่างนะคะ space กับ space อีกอันหนึ่งก็คือ space กับเวลา ตอนแรกเลยเนี่ยจะให้นักเรียนรู้ก่อนว่า space ของวัตถุคืออะไร space ก็คือพื้นที่ที่วัตถุมันครอบครองอยู่นะคะ โดยมันจะมีลักษณะรูปร่างเช่นเดียวกับเหมือนกับวัตถุนั้นเลย อย่างเช่นรูปนี้รูปหัวใจ space ของรูปหัวใจคือพื้นที่ที่รูปหัวใจนี้มันครอบครองอยู่ มันก็ต้องเป็นรูปหัวใจเหมือนกัน ถูกไหมคะ หรือกล่องอันนี้นะคะ กล่องเนี้ยมันก็มีสเปซของกล่อง เป็นรูปกล่องเหมือนกันเลยนะคะ เป็นรูปร่างเดียวกันเลยนะคะเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space ก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space ที่ครูจะให้นักเรียนจากอันแรกก็คือเกี่ยวกับรูปทรงนะคะ รูปทรง2มิติกับ3มิติ รูปทรง2มิติเนี่ยก็คือแบนๆนะคะ มีความกว้างความยาวนะคะ อย่างเช่นรูปต่างๆต่อไปนี้เนี่ย รูปสามเหลี่ยมหน้าด้านเท่า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปวงรี วงกลมอะไรแบนๆเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่ารูปทรง2มิติ แต่ถ้าเกิดมีความลึกความหนาขึ้นมา อย่างเช่นเป็นสิ่งของต่างๆเนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารูปทรง3มิติ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ครูวาดรูปลูกบอล วาดรูปลงไปบนกระดาษแบนๆนะคะ เขาเรียกว่ารูปวงกลมใช่ไหมคะ รูปลูกบอล รูปกลม รูปวงกลมแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดครูถือลูกบอลมาลูกหนึ่งนะคะ อันเนี้ยมันมีความหนาความลึกถูกไหมคะ เขาจะเรียกว่าทรงกลมก็คือรูปทรง3มิตินะคะ ต่อไปก็จะเป็นการบอกตำแหน่งหรือทิศทางของวัตถุหรือสถานที่นะ การบอกตำแหน่งหรือทิศทางของวัตถุหรือสถานที่ให้ดูภาพเลยนะคะ ภาพแรกเนี่ย เป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถือเชือกคล้องสุนัขอยู่นะคะ มือขวานี่อันนี้มือขวาของเขาถูกไหมคะ มือขวาถือเชือกคล้องคอสุนัข สุนัขเนี่ยจะอยู่ทางขวามือของผู้หญิงคนนี้ถูกไหมคะ อยู่ทางขวามือของผู้หญิงคนนี้ หรือภาพนี้ชายแก่นอนบนเตียงผ้าใบ ต้นมะพร้าวจะอยู่ทางด้านไหนของชายแก่คนนี้คะ ต้นมะพร้าวจะอยู่ทางด้าน ซ้ายถูกไหมซ้ายมือของชายแก่คนนี้นะคะ ลองมาดู ลองฝึกกิจกรรมทักษะความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space นะคะ มีภาพ มีเด็กผู้ชาย มีแม่สมมติให้เป็นแม่ละกันนะคะ มีแม่ตามภาพเลย ข้อ 4.1 ถามว่าพัดลมอยู่ทางใดของผู้ชายคะพัดลม อยู่ทางไหนของผู้ชาย พัดลม ก็จะอยู่ทางด้าน ซ้ายถูกไหมคะ นี่แขนซ้ายมือซ้ายถูกไหม พัดลมอยู่ทางซ้ายของเด็กผู้ชาย 4.2 อะไรจุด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 อยู่ใต้โต๊ะ อะไรอยู่ใต้โต๊ะคะ อะไรอยู่ใต้โต๊ะ นี่ แมวใช่ไหม แมวอยู่ใต้โต๊ะนะคะ 4.3 อะไรอยู่บนโต๊ะ อะไรอยู่บนโต๊ะ สิ่งของอะไรอยู่บนโต๊ะคะ ก็คือ สมุดหนังสือนั่นเอง 4.4 ผู้ชาย ใส่นาฬิกาที่ข้อมือด้านไหนคะ นี่นาฬิกาข้อมือผู้ชายใส่ข้อมือด้านไหนเอ่ย ตำแหน่งของมันก็คืออยู่ด้าน ขวา นะคะ ใส่นาฬิกาที่ข้อมือด้านขวา และสุดท้ายข้อ 4.5 อะไร อยู่ ทางขวามือของผู้ชาย อะไรอยู่ทางขวามือของผู้ชาย ขวาอยู่นี่ อะไรอยู่ทางขวามือก็คือ ผู้หญิงคนนี้ก็คือแม่นั่นเองนะคะ อันนี้เป็น ฝึกทักษะความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space นะคะ ต่อไปความสัมพันธ์ระหว่าง space กับเวลานะคะ จะแบ่งเป็น2อย่างก็คือความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนตำแหน่งของที่อยู่ของวัตถุกับเวลา กับ ความสัมพันธ์ระหว่าง space ของวัตถุที่เปลี่ยนไปกับเวลานะคะ มาดูตัวอย่างเลยดีกว่า บางทีคำพูดอาจจะมันยาวเนาะมันอาจจะเข้าใจยากนะคะเอามาดูตัวอย่างดีกว่า ตัวอย่างแรกเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุกับเวลานะคะ อ่ะคิดตามไปนะ บ้านของปาน อยู่ห่างจากโรงเรียนเนี่ย 400 เมตร ส่วนบ้านของปออยู่ห่างจากโรงเรียน 500 เมตร ถ้าปานและปอออกจากบ้านพร้อมกัน เดินออกจากบ้านไปโรงเรียนพร้อมกันเลยเนี่ย ปรากฏว่าถึงโรงเรียนพร้อมกันด้วย นักเรียนคิดว่าปานกับปอเนี่ยใครเดินเร็วกว่ากัน อีกรอบหนึ่งนะคะ บ้านของปานอยู่ห่างจากโรงเรียน 400 เมตร บ้านของปออยู่ห่างจากโรงเรียน 500 เมตร เดินออกจากบ้านพร้อมกันเลย ถึงโรงเรียนพร้อมกันด้วย ถามว่าใครเดินเร็วกว่ากัน แน่นอนคนที่เดินเร็วกว่าคือปอ ถูกไหมคะ เพราะบ้านปออยู่ไกลกว่า แต่เดินมาถึงโรงเรียนพร้อมกับอีกคนหนึ่งได้ ดังนั้นปอจะเป็นคนที่เดินเร็วกว่า นี่คือความสัมพันธ์ระหว่าง space กับเวลานะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่นะคะ ของการเดินกับเวลานั่นเอง ตัวอย่างต่อไป เป็นการเปลี่ยนขนาดหรือปริมาณของสิ่งต่างๆกับเวลาที่มันเปลี่ยนไปนะคะ อย่างเช่น การทิ้ง น้ำแข็งวางน้ำแข็งทิ้งไว้2ก้อนเนี่ยไว้ในจานเนี่ย เวลาผ่านไปเนี่ย น้ำแข็งเนี่ยจะละลายหมดเป็นน้ำหมดเลยในเวลา10นาที เพราะว่าพื้นที่ของมันทำไมคะ เมื่อเวลาเปลี่ยนไปก้อนน้ำแข็งก็จะมีขนาดเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนละลายกลายเป็นน้ำทั้งหมด อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนปริมาณขนาด นะคะ ขนาดของวัตถุกับเวลานะคะ สุดท้ายนะคะ วันนี้เราก็ เรียนเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไปทั้งหมด 5 แบบนะคะคุณครูก็จะฝากการบ้านให้นักเรียนเนี่ย ทำกิจกรรมฝึกทักษะการสังเกตโดยไปสังเกตอะไรก็ได้ 1 อย่าง นะคะ ไม่จำกัดแต่ ต้องมีข้อแม้ว่าระมัดระวังอันตรายจากการสังเกตนะคะ อะไรที่ดูแล้วว่ามันเป็นอันตรายนะคะ นักเรียนก็ อย่าไปสังเกตนะคะ หรือว่าอย่างเช่นอะไรที่มันชิมไม่ได้ นักเรียนก็ไม่ต้องนะคะ อ่ะหนึ่งอย่างนะคะ วาดรูป ตรงนี้แล้วก็ลักษณะ ที่สังเกตได้เขียนเป็นข้อๆนะคะ พยายามสังเกตให้ละเอียดนะคะ เขียนเป็นข้อๆอาจจะได้มากกว่า 3 ข้อก็ได้นะคะ เสร็จแล้วครูก็จะ ให้นักเรียนเนี่ยส่งการบ้านนะคะ โดยให้นักเรียนส่งการบ้านในอัลบั้ม วิทยาศาสตร์ที่ครูจะสร้าง อัลบั้มในกลุ่มเรียนออนไลน์ของห้องเรียนนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อื่นๆนะคะ ซึ่งอันนี้อยากให้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานไว้ เพราะว่านักเรียนจะได้มีความรู้ในการเรียนวิทยาศาสตร์ในต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ